กดเข้ากลุ่ม VIP สุดท้ายนะคะด่วนเลยเร็วๆแล้วกรุณาบอกว่ามาจากเจนุกด้วยมา ฉันลงกลุ่ม VIP ก่อนแล้วลุ้นนะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะเป็นแค่แนวทางผิดถูกขออภัย มายัง อุ้ยเยอะหรอก อะไรนะ พิมพ์ ไม่เอาหรอ มันดูเยอะอ่ะ
ต้องต่อเพราะว่าเขาต้อง ต่อเลยต้องไปแล้ว เปลี่ยนเวลา
มาเดี๋ยวให้แคปทีเดียว รัวๆค่ะลิงก์ด้านล่างมาไหนแคปแล้วนะทุกคนค่ะผิดถูกขออภัยนะแม่หนูว่าปิดพัดลมหน่อย โอเคขอบคุณค่ะแม่ มา ผิดถูกขออภัยนะ ตื่นเต้นว่ะ ใครเห็นลิงก์ด้านล่างนะคะกลุ่ม VIP กลุ่มสุดท้ายของเจนุกนะคะ อันนี้ของพิมพ์ หนูส่งให้แม่ นี่นะก่อนอันนี้ก่อนหน้านี้จะเป็นเท่านี้ ผิดถูกขออภัยนะทุกคนผิดถูกขออภัยนะคะ วันนี้คือที่เลขเจวันนี้มันเป็นเลขดีของเจเจมาอาบน้ำมนต์เจเลยเอาเลขนี้มา ลิงก์ด้านล่างด่วนๆค่ะ1 2 3 4 5ใครแคปแล้วพิมพ์สาธุรวย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค โอเค ฮะ
อีกนิดนึง
โอเคลิงก์ด้านล่างด่วนค่ะทุกคนค่ะแอดไปแล้วบอกว่ามาจากเจนุกด้วยทุกคนต้องบอกว่ามาจากเจนุกมาจากเจนุกมาจากเจนุกค่ะแค่นั้นจบและทุกคนก็คือจะได้เข้ากลุ่มฟรีเจนุกฝากโฉลกฝากดวงไว้ที่ลิงก์ด้านล่างแล้ว ฝากโฉลกฝากดวงไว้ที่ลิงก์ด้านล่างแล้วค่ะ ทันเนาะทันแหละ อุ้ย งวดที่แล้วให้47ออก475ไม่เป็นไร อีกแค่แต้มหนึ่ง อีกแค่แต้มหนึ่ง อีกแค่แต้มหนึ่งไม่เป็นไร งวดที่แล้วจะให้47ออก475 47ไปอยู่ข้างบนอยู่หน้าสุดไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร จริง ไม่เป็นไร อ่ะทันนะ ลิงก์ด้านล่างกดเข้าไปแล้วบอกว่ามาจากเจนุกด้วยถ้าใครอยากเข้ากลุ่ม VIP ของเจนุกนะคะกลุ่มสุดท้ายแล้วค่ะทันคือทันไม่ทันคือวันหลังเลย นะคะ พอยัง